สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมนะครับ ระบบชุดเสริมนะครับ ที่ปรับปรุงเป็น หัวฉีดล้างอัตโนมัตินะครับ งบไม่ถึงพันนะครับ ชุดนี้นะเบาๆนะครับ ก็จะมีแผ่นไมครอนนะครับ แล้วก็ มีชุดกั้นนะฮะ ชุดนี้นะครับจะทำการนะครับฉีดล้างทุก1ชั่วโมงนะครับ วันหนึ่ง24 ครั้ง ครั้งละ 15 วินาทีนะครับ มาตามดูด้านข้างนะครับว่าแบบไหนนะครับเผื่อสมาชิก ผู้ติดตามนะครับ FC อยากทำบ้างนะครับ ก็ทำเป็นกล่องก็ได้นะครับ ก็จะง่ายนะครับ ก็ทำเป็นเฉียงๆนะครับ ก็หัวฉีดนะฮะ หนึ่งหัวนะครับ สวิตช์นะฮะ 12 โวลต์ตั้งเวลาผ่าน timer นะครับ 12 โวลต์เหมือนกันนะ ก็คือปั๊มใช้ปั๊มต่อจากน้ำประปาเลยนะครับ น้ำแรงนะฮะไม่ต้องเพิ่มปั๊มแรงดันครับ เดี๋ยวเรามาดู การฉีดกันนะครับ ผมเอาอันนี้ออกก่อนนะครับ ก็ตอนนี้มีอยู่นะครับที่ปลานะฮะ ถึงไฟดับนะครับ ระบบไม่ทำงานนะฮะแต่ชุดกรองไมครอนครับ ก็ มีระยะเวลานะครับ 1-2 วันนะครับกว่าจะตันนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนที่ดูปลาทุกวันอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องจุดนี้จะตันแล้วก็น้ำล้นออกอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะตัดปัญหาตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลอง กดทำงานหัวฉีดกันนะครับ นะฮะ เกลี้ยงเกลาเลยครับ น้ำแรงมากนะครับ แต่เราก็ต้องมี กระจกปิดนะครับ ก็ เวลาฉีดล้างนะครับ น้ำจะได้ไม่กระเด็นออกมานะครับ นะฮะ ระบบหัวฉีดครับ DIY นะครับ ก็ เวลาฉีดมาครับเศษขี้ตะกอนต่างๆนะครับ ก็จะมาที่จุดนี้นะครับ แล้วก็เดนทิ้ง ไปที่ท่อ จะมาที่จุดนี้นะครับ แล้วน้ำก็จะเดนทิ้งนะครับ ไปที่ท่อ น้ำทิ้งนะครับ หัวฉีดตัวเดียวนะครับ ไม่ต้องเพิ่มปั๊มแรงดันนะครับ ถ้าใครมีแท้งน้ำหรือน้ำประปาแรงๆนะครับ จบนะครับ ฉีดแล้วสะอาดมากๆนะครับ ชอบกดไลค์กดถูกใจ ให้ด้วยนะครับผม